เวลาเราเลือกซื้อบ้านเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับการซื้อบ้านคือทำเลครับอันดับ 2 ก็คือทำเล และอันดับ 3 ก็คือทำเลเช่นเดียวกันครับ มันไม่ได้หมายความแค่ตำแหน่งที่ตั้งแต่เพียงอย่างเดียว มันหมายถึงเรากำลังจะซื้อเวลาเพิ่มเติมให้ชีวิตเราด้วยครับ บ้านที่อยู่ในเมืองมันเปิด option ให้ชีวิตเราครับ มันทำให้เรามีทางเลือกดีๆ ให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัว เด็กๆ สามารถเลือกโรงเรียนดีๆ ได้ โดยเดินทางไม่เหนื่อย ตัวเราและภรรยาก็สามารถออกจากบ้านไปทำงานได้ช้าขึ้น รวมถึงกลับบ้านได้เร็วขึ้น เพราะเดินทางสวนทางกับคนอื่นครับ ไปห้างไป hang out กับเพื่อนหรือร้านอาหารดีๆ ก็อยู่ในเมืองหมด ส่วนเวลาเจ็บป่วยหรือเกิดเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลดีๆที่เป็นทางเลือกก็มีให้เลือกเยอะ รวมถึงเดินทางไปได้ไวกว่าด้วยครับ ถ้าเรามีเวลามากขึ้นจากการประหยัดเวลาการเดินทางไปที่ต่างๆ เราก็สามารถใช้เวลากับตัวเองและครอบครัวได้มากขึ้นครับ option ในชีวิตนี่สำคัญนะครับ เพราะการที่เรามีบ้านอยู่ในทำเลใจกลางเมือง มันทำให้เราสามารถมีตัวเลือกที่เราเป็นคนเลือกเองได้ครับ แต่ถ้าเทียบกับการที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในทำเลอื่นๆ รอบนอกเมือง เราอาจจะมีตัวเลือกที่เป็นโรงเรียนสำหรับลูกแค่ 1 หรือ 2 โรงเรียน รวมถึงมีตัวเลือกอย่างพวกห้างอยู่แค่ห้างเดียวซึ่งเป็นห้างชานเมือง และที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตก็คือโรงพยาบาลหรือศูนย์ดูแลสุขภาพครับ ซึ่งแต่ละ location ที่อยู่ชานเมืองอ่ะมันจะมีตัวเลือกให้เลือกน้อยเมื่อเทียบกับการที่เราเอาตัวเองมาอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้ครับ โครงการบ้านในเมืองในปัจจุบันน่ะถือว่าเป็นของ rare item นะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงในเมืองที่จะเอามาพัฒนาเป็นบ้านน่ะมันไม่ค่อยมีครับ ส่วนโครงการนี้คือโครงการอาเทลอโศกพระราม 9 ครับ ตัวโครงการน่ะจะตั้งอยู่ในซอยพระราม 9 ซอย 13 ถือว่าเป็นโครงการในเมืองแท้ๆครับเพราะจากปากซอยข้ามฝั่งไปก็เป็นเอกมัยเป็นทองหล่อแล้วครับ ส่วนอโศกก็อยู่เทิร์นตรงพระราม 9 ไปนิดเดียวครับ ส่วนห้างหรูๆที่เดินทางไปได้ไม่กี่นาทีก็อย่างพวก M Sphere M Quartier หรือแม้แต่ Central Embassy ก็ถือว่าเป็นห้างที่เดินทางไปจากที่นี่ได้สะดวกครับ ส่วนโรงพยาบาลชั้นนำระดับท็อปของประเทศก็อยู่รายรอบบริเวณนี้อยู่แล้ว ถือว่าเป็นที่ดินใจกลางเมืองที่เป็นทำเลเอาไปพัฒนาเป็นคอนโดมิเนียมได้ด้วยซ้ำไปครับ ส่วนใครอยากดูคลิปรีวิวโครงการนี้แบบละเอียดละเอียด ผมมีทำรีวิวไว้แล้ว 2 ตอนนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ในช่อง YouTube ของ Mr.Oe ครับ